สกู๊ปวันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะซึ่งเป็นผักสลัดที่ปัจจุบันค่ะก็จะมีประชาชนหลายคนที่นิยมการบริโภคผักปลอดสารพิษแบบนี้โดยเฉพาะผักสลัดเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ สวนผักแห่งนี้ค่ะตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะชื่อว่าแทนคุณฟาร์มปัจจุบันค่ะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตส่งขายทั้งในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลารวมไปถึงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีราคานะคะหรือว่ามูลค่าจากการซื้อขายผักสลัดเหล่านี้ในแต่ละเดือนหลายหมื่นบาทติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
ทุกๆเช้าของแต่ละวัน ครอบครัวคุณอรสา สังกชาติ จะช่วยกันเก็บผัก ทั้งเรดโอ๊ก กรีนโอ๊ก ฟินเล่ และผักสลัดคอส ที่ปลูกบนพื้นที่สวน ภายใต้ชื่อแทนคุณไฮโดรฟาร์ม เพื่อส่งลูกค้าประจำในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และลูกค้าต่างจังหวัด รวม ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลต่อวัน ซึ่งเจ้าของฟาร์มเปิดเผยว่า ได้ปลูกผักไฮโดรโปนิกมาแล้วนานกว่า หก ปี โดยจุดเริ่มต้นเกิดจากความสนใจและชื่นชอบในการเกษตร จึงตัดสินใจหาข้อมูลความรู้ ลงทุนปลูกผักไฮโดรโปนิกครั้งแรก โดยเริ่มทดลองปลูกบนพื้นที่เล็กๆหลังบ้าน โดยมีการลองผิดลองถูก จนมีการพัฒนา จึงขยายพื้นที่ปลูกผักเพิ่มเติม รวมเป็น หนึ่งหมื่น ต้น ตอนนี้มีการลงทุนไปแล้วกว่าหลักล้านบาท
ส่วนใหญ่นะคะในการปลูกผักไฮโดรเนี่ยค่ะก็คือปัญหานี้ก็จะเป็นในเรื่องของปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อย่างเช่นว่าช่วงฝนตกอะค่ะก็คืออพอฝนตกเนี่ยแล้วก็สลับแดดมันก็จะมีปัญหาเรื่องของโรคใบจุดผักมันก็จะเป็นจุดเล็กๆสีแดงๆอะค่ะแล้วก็ถ้าเกิดช่วงหน้าร้อนนะคะถ้าเกิดว่าร้อนร้อนมากๆอะค่ะก็คืออาจจะผักมันอาจจะมันอาจจะเป็นโรครากเน่าแล้วก็อาจจะแบบแบบตายแบบว่าทั้งทั้งโต๊ะอะค่ะซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่เราควบคุมยากก็คือในเรื่องในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องอากาศแสงแดดใช่ไหมคะหรือว่าหน้าฝนหรือว่าในช่วงที่แมลงเยอะๆพวกหนอนอย่างเงี้ยค่ะพวกศัตรูพืชต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะควบคุมยากหรือตรงตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างละเอียดอะค่ะในการดูแลผักไฮโดรเนี่ยส่วนใหญ่ที่ฟาร์มเราเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของความปลอดภัย
ส่วนราคาจำหน่ายก็ไม่สูงมาก กิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท แม้ว่าตลาดจะปรับราคาขึ้น แต่แทนคุณฟาร์มก็จำหน่ายราคาเดิม โดยส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำ เช่น ร้านสลัดเพื่อสุขภาพ ร้านอาหาร และลูกค้าสามจังหวัดชายแดนใต้ ยะลา นราธิวาส และปัตตานี
ก็จะมีส่งทุกวันนะคะคือกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าสลัดโลค่ะส่วนใหญ่แล้วก็ก็จะมีแบบร้านร้านสลัดนะคะแล้วก็จะมีลูกค้าทั้งในจังหวัดแล้วก็ในต่างจังหวัดนะคะถ้าต่างจังหวัดเราก็จะส่งรถตู้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้า สามจังหวัดชายแดนอย่างเงี้ยค่ะภาคใต้รายได้ก็ถือว่าสามารถทำเป็นรายได้หลัก ของครอบครัวได้อะค่ะก็ก็ทุกวันนี้ก็คือว่าเราเราก็ถือว่าอาชีพตรงนี้ค่ะก็คือเป็นรายได้หลักของครอบครัวค่ะก็คือเราเราก็จะมีแบบมีลูกค้าประจำอยู่ทุกวันนะคะก็ประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณประมาณหนึ่งตันนะคะ
ขณะที่ผักไฮโดรโปนิกนั้น จะใช้ระยะเวลาในการปลูกประมาณ สี่สิบสาม วันจึงจะจำหน่ายได้ เหมาะกับผู้รักสุขภาพ และอยากทานผักที่สดใหม่ไร้สารเคมี หากผู้ที่มีความสนใจ ก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้วิธีการปลูกผักไฮโดรโปนิกได้ ณ แทนคุณฟาร์ม ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา